มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสุดฮือฮากันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องเรื่องนี้ ล่าสุดหลุดออกมาแล้วค่ะพี่น้องอีหยังหลุดวะติสำหรับในตอนนี้นะคะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อค่ะพี่น้อง ตอน เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็คือสิพากันได้ทราบแล้วนะคะว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่ถูกใช้ออกมาสำหรับมื้อฉายอีหลีนะคะก็สิเป็นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สิฮอดนี่ก็คือในเดือนหน้านี่แหละค่ะพี่น้องนะคะตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ถูกใช้ออกมาแต่แทบไม่น่าเชื่อค่ะพี่น้อง วงการ ภาพยนตร์นะคะต้องขนลุกต้องช็อกวันทอเป็นยังคือบอกว่าแบบนั้นถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะนี่แหละค่ะพี่น้อง ขนาดภาพยนตร์เรื่องคายอ้อยังไม่ถูกใช้ออกมา แต่สำหรับในตอนนี้ทำรายได้ทะลุสองล้านสี่แสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองล้านสี่แสนหยังสองล้านสี่แสนบาทนี่ละเป็นจังไดมุเจ้าว่าโอ้โหเรียกได้ว่าถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ให้กับวงการภาพยนตร์นะคะวงการภาพยนตร์มีสั่นสะเทือนค่ะพี่น้อง ขนาดยังไม่ถูกใช้ออกมา รายได้ยังได้ขนาดนี้นะคะเอารู้ได้อย่างไรล่าสุดหลุดออกมาแล้วค่ะพี่น้องอีหยังบติสำหรับในตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดี หลายท่านหลายคน ได้มีการเหมารอบโรงหนังค่ะพี่น้อง ไปทั้งหมด เจ็ดสิบ รอบนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว เจ็ดสิบ รอบรอบละเท่าไหร่หนึ่งรอบราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท นี่คือราคาคร่าวๆนะคะแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับลองคูณไปเบิ่งค่ะพี่น้อง สามหมื่นห้าพัน คูณกับ เจ็ดสิบ คือเท่าไหร่ ปรากฏว่าได้ประมาณสอง สองล้านสี่แสนบาท เงินเลยค่ะพี่น้องโอ้โห ถือว่าสุดฮือฮากันเลยทีเดียว ขนาดยังไม่ถูกใช้ออกมานะคะก็ยังเฮ็ดรายได้ขนาดนี้ แล้ววันฉายจริงจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับในตอนนี้ค่ะพี่น้องก็ยังรับอยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่สนใจอยากสิเหมารอบหนังเนาะพี่น้องเนาะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสนใจอยากสิเหมารอบหนังนะคะนี่ล่ะให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกันจังซี่แหมสำหรับในตอนนี้ ถือว่าเป็น ภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะพี่น้องที่แอดมินเพิ่งเคยเห็นการเหมา อ่าแต่ละรอบการเหมาโรงหนังแต่ละรอบจังซี่แหม นะคะเพิ่งเคยเห็นไม่เคยเห็นกับภาพยนตร์เรื่องไหนมาก่อน แต่สำหรับภาพยนตร์คายอ้อนี่ล่ะ เป็นเรื่องแรกที่แอดมินเพิ่งเคยเห็นนะคะว่ามีแบบผู้ใหญ่ใจดีพากันแห่มาเหมา แต่ละรอบแต่ละรอบโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้รวมๆกันประมาณ เจ็ดสิบ รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้อค่ะพี่น้องไม่ได้พูดเล่นแต่พูดจริงๆนะคะแต่พูดจริงๆ หลายคนมองว่าเจ็ดสิบรอบนี่มันแม่นอีหลีบ่แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง นะคะสำหรับบอสโจยมนินทร์เพิ่นบ่ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่า อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเหมา รอบหนังจั่งซี้แหมนะคะบอสโจเพิ่นบ่ได้เพิ่งมาโพสต์ในช่วงนี้ แต่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นโพสต์มาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง โพสต์มาเรื่อยๆหมายถึงจั่งใดหมายถึงว่าตั้งแต่ปีว่างหั้น ตั้งแต่ปีว่างหั้นแล้วก็หมู่เจ้าคิดเบิ่งหนึ่งคนไม่ได้เพียงแค่เหมารอบเดียว แต่ว่าบางคนเหมาสองรอบสามรอบก็ว่ากันไปจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่แอดมินเพิ่งเคยเห็นนะคะว่ามีการเหมา อ่ารอบหนังคักขนาดนี้ แล้วก็คันตีเป็นราคาเงินก็สิอยู่ที่ประมาณสองล้านสี่แสนบาท อันนี้คือว่า ยังไม่ได้ถูกฉายออกมา เด้ค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าสยบดราม่ากันเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะดราม่าอีหยังว่าติก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้มีการอ่านข่าวข่าวหนึ่งไปค่ะพี่น้องว่า สำอ่าสำหรับอ่าบอสโจยอมนินก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้มีการ เหมือนจะเป็นการแคปเอาคอมเมนต์ของบุคคลบุคคลหนึ่ง เอามาค่ะพี่น้อง แคปมาว่าจั่งใดนะคะแคปมาประมาณว่า เอ่อคนนั้นคอมเมนต์ประมาณว่า หนังเรื่องนี้ได้ห้าหมื่นถือว่าประสบความสำเร็จประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องเอาเป็นจั่งใด นะคะหนังเรื่องนี้ได้ห้าหมื่นห้าหมื่นหยังห้าหมื่นบาทนี่ล่ะทำรายได้ห้าหมื่นบาท ถือว่าสำเร็จพันนะพี่น้องเอา คิดว่าอย่างไรบอสโจโจมันนินโอ้ยไผสิไปทนไหวค่ะพี่น้องก็ได้มีการแคปคอมเมนต์นี้ออกมา แล้วก็บอกว่าดูถูกพี่น้องข่อยเกินไปบ่ สิห้าหมื่นได้จั่งใด <laughs> จะห้าหมื่นได้อย่างไรนะคะเรียกได้ว่าสำหรับบอสโจโยมันนินเพิ่นก็ได้มีการลงทุนสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ อ่าหลายล้านเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยนะคะว่าลงทุนสร้างหนังเรื่องนี้หลายล้านมาก นะคะหลายล้านอีหลีค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดแล้วก็ สิว่าจั่งใดล่ะ เสียเวลาเอ่อบ่ได้ใช้คำว่าเสียเวลาค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่า เอ่อมาทุ่มเทนะคะมาทุ่มเทกับภาพยนตร์เรื่องนี้หลายแรง แล้วก็เจ้าเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าได้ห้าหมื่นถือว่า อ่าประสบความสำเร็จ เอ้า คือว่าจั่งซี้เนาะบัดทีนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันตั้งความหวังไว้ว่าจั่งใดบางคนบอกว่าห้าร้อยล้าน บางคนบอกว่าพันล้านจั่งซี้แหม แล้วเจ้าบอกว่าห้าหมื่นบาทนี่มันแม่นอยู่บ่ ดูถูกภาพยนตร์เรื่องนี้เกินไปหรือเปล่า เนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางด้านบอสโจโยมนินทร์ค่ะพี่น้อง อย่างที่เราพากันได้ติดตามเพิ่นมา ถือว่าเป็นคนที่ คิดคิดอันใดก็เฮ็ดอันนั้นก็คือนี่ล่ะอย่างเพิ่นอยากเฮ็ดหนัง เพิ่นก็เฮ็ดทันที แล้วก็ไม่ว่าเพิ่นสิหยิบจับอิหยังก็ตามค่ะพี่น้องก็เป็นเงินเป็นทองเบิดซุอันเอาโลด เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ถือว่าเป็น ผู้บริหาร แล้วก็ อ่าสิว่าจั่งใดล่ะเป็นเป็นผู้ที่ลงทุนกับอะไรก็ ประสบความสำเร็จวันเถาะยิ่งเฉพาะกับในหนังเรื่องนี้ หลายคนมองว่าห้าร้อยล้านนี่มีอย่างแน่นอน หลายคนบอกว่าจั่งซี้ แต่ว่าสำหรับบุคคลนี้บอกว่าห้าหมื่น ห้าหมื่นบาทก็ถือว่าสำเร็จแล้วพันนะพี่น้องอ้าวก็ดูถูกกันเกินไปบ่นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า คนที่มาว่าอันว่าสิได้ห้าหมื่นนี่ถึงกับต้องหงายเงิบ เป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น นี่ล่ะย่างข้าวนี่ล่ะหลุดออกมาว่ามีแบบผู้ใหญ่หลายท่านหลายคนผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านหลายคนได้มีการเหมารอบหนังจำนวน เจ็ดสิบ รอบจังซี่แหมแล้วก็รอบแต่ละรอบนี่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท ลองคูณไปเบิง สามหมื่นห้าพัน คูณ เจ็ดสิบ ได้ประมาณ สองล้านสี่แสนประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะจากที่คูณเล่นๆมา เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือยังไม่ฉายเด้ขนาดยังไม่ฉายยังได้แบบเป็นล้านสองล้านขนาดนี้ นะคะแล้วคนที่บอกว่าห้าหมื่นบาทนี่ มันเจ้าคิดจังไดหลายคนก็มองว่าสำหรับคนที่เขามาคอมเมนต์ลักษณะแบบนี้นี่รู้เลยนะคะว่าตั้งใจที่สิเขามาป่วนตั้งใจที่สิแบบเขามาปั่นโดยเฉพาะ เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ว่ากันไปนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องก็ดีใจกับอ่าหมอลำอ่าดีใจกับบอโจยมนินทร์ถือว่าเป็นผู้บริหารหมอลำเป็นผู้บริหารสมองเพชรอีหลีเนาะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะลงทุนกับอะไรก็ตามกับประสบความสำเร็จไปเบิดนะคะพี่น้องแล้วก็สำหรับในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เตรียมนะคะเตรียมโตไปเบิ่งได้เลยค่ะพี่น้องตอนนี้หลายคนบอกว่าสามารถจองตั๋วหนังได้หรือไม่คันนะพี่น้องอ้าวคันจองได้คือจองตั๋วรถ เอ่อโดยสารจังซี่ก็คือสิพากันจองเบิดประเทศแล้วล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ว่ากันไปนะคะสำหรับในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ วันแรกค่ะพี่น้องถูกใช้ออกมาทุกสาขาทุกโรงภาพยนตร์เตรียมเตรียมตัวไปเบิ่งได้เลยนะคะว่าสิเป็นจังไดสิม่วนสิขนลุกคักส่ำใดสิขลังคักส่ำใดรอดูได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ